สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้แดดไหม
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่กับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
<laughs> กันลำอิหยังก่อนลำ
โอ้ยว่าเพื่อนรับเปล่าอย่างพ่อ
บ่แม่นเขื่อนลำปาวอยู่อั่นไสก่อนล่ะ อยู่เชียงคานจังหวัดเลย สิว่าอยู่กับช่องติ๋ม กุสุมา ₺OFFICIAL สิเอาลำเพลิน OFFICIAL ขึ้นก่อน อุ๊ยทางนี้มันแหย่ตา มันต้องทางนี้
อยากได้เสื้อผ้า
เสื้อผ้าอีกแล้ว อันเก่าบ่ซักซื้อใหม่ไปเรื่อยแม่นบ่มันสโลแกนของเรา บ่เห็นหุ่ง
ล่าสุด นึกว่าแม่ติ๋มบอก
เอออีหลี นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์บ่เราไป โอ๊ยหน้าเราสิบ่ดำติสูเด็กน้อย
ไปยิงปืน
หน้าปุ้ยแฮ่งลายทั้งลายทั้งดำบ่เป็นตาเบิ่งแม่หวัดดีค่ะ ไปเรา ติดโขงเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้ติดน้ำโขงเลย โอ้ย มานี่ก็เพลงคือเก่า สงสัยสิได้ปิดเสียง เบิ่งเด็กน้อยเบิ่งละครใบ้เด็กน้อยเอา <laughs> แม่นหยังอีกบัดนี้ ฮอดแล้วบัดนี้แม่ติ๋มนอนอยู่ทางนั้นอุ๊ยว่าหั้นแม่ปานเลาตำบักหุ่งตาแซ่บตาแซ่บเด้อ ไหนอันไหนขนมอะไร เอิ้นว่าไดฟุกุ อันนี้เหรอ
มีค่ะ มีรสช็อกโกแลตถั่วแดง
นั่นไงเดือนหก มาโม พากันมาฮอดโดนไปเนี่ย
นั่นน่ะดูสิหาย
ฮะพากันมาฮอดโดนไป
นั่นน่ะดูสิเซา
อ้าวแล้วอ๋อ
ว่าไม่งั้นน่ะดูสิเซา
เซาหยัง
อาการแบบเนี้ยหนูเป็นตลอดเลยไหมค่ะ
เป็นสะลึมสะลือบ่
หนูยานมันนึงหนูตายขึ้นมา
บ่ตายดอก
หนูเห็นหนูเลยตายไหม
โอ๊ยบ่ไหลตายหยังนอนหลายๆ ปั่นข้าวจี่ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเป็นตาคนหลายอยู่ อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเป็นถนนคนเดินหรือเป็นอะไรเป็นงานอะไรของเขาเจ้าเนาะ เพราะว่าหนูยังไม่ได้รู้รายละเอียด <laughs> มาฮอดปุ๊บก็ย่างมาหาทางเข้า ว่าแม่นเจ้าของได้จอดหม้องใกล้ฮะ <laughs> บ่ได้แท้เขาอ้อมสังกะสีเบิด มื้อเช้าพากันออกจักโมงแพง
10 โมง
10 โมงติป๊าขนาดแวะบ้านฟ้า
ไปบ้านน้องน้ำ
มาฮอดก่อนพ่อปุ้ยอีกตั่วหนิ พ่อปุ้ยคาแต่เงอะๆงะๆ เข้าห้องน้ำอยู่
มันเป็นแค่แม่ร้านแม่ปั๊มพร้อม
ไป ฮะ
แม่ปั๊ม หมู่หนูบ่ค่อยได้เข้า
บ่ พ่อปุ้ยแวะสามเที่ย ล่อตาล่อใจวะ น้ำหวานเนี่ย กินข้าวปุ้นบ่เฮา เจอพ่อปลาไหม ไม่อยากวะ
ไปกินยำ
นี่ยำ
กินปู
พาคนน้อยมาย่างพี่น้องเพิ่นอยากมาเลาะ พาดูบรรยากาศนะคะบางเทื่ออาจจะบ่ได้พากย์เด้อจ้ะ <laughs> เพราะว่าขับรถมาเมื่อย <laughs> พู้นน่ะ ทอร์นาโดไปหาแนวมาก็ แล้วหอยบ่ หือ <laughs> หือ ไม่กินแล้วลูกมันสิเข้าห้องน้ำดู
เห็นไหม
เอาไหมคะเพิ่นรู้จักฮักแพงพร้อมติแม่นอยู่สิแม่นฮักแพงอยู่บ่นี่ แม่นอยู่บ่ฮะ <laughs>
ขอบคุณค่ะ
เอ้เนาะสุดสวยสุดสวย
ชอบไหม
<laughs>
แม่คะ
เพิ่นติดตามอีหลีตั่วเด้
ชอบไหมชอบไหม
เออๆๆๆ
รูปร่างหน้าตาแบบนี้
เออเนี่ยๆๆ <laughs> อืมๆๆ
กินแต่ว่าย่านท้องบ่ดี
<chuckles> นี่ค่ะเพิ่นก็ติดตามอยู่ค่ะพี่น้อง ติดตามน้องฮักแพงอยู่โชว์ใหม่ ชุดสวยเพิ่นว่า ชอบไหมชอบไหม <chuckles> ชอบไหมชอบไหมไดฟุกุชอบไหม ฮะชอบไหมชอบไหม
ชอบ
<laughs> เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปด้วยก่อน
จ้าสีได้พอนะพอแต่หนาเวที
ไปคุณครับไปลูก เดินต่อ
ชอบไหมชอบไหม
รูปร่างหน้าตา
รูปร่างหน้าตาแบบนี้
งี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบ
เล่นทุ่ม1 ทุ่มค่ะ ถึง6 ทุ่มค่ะ
ฮอด6 ทุ่ม
ไปเด้อค่ะไปไหนเวทีนะ
<laughs> อุ๊ยมักอันนี้แม่ใหญ่แหม่มมักตัวนี้ บักต้องแล้งทอด
ชอบไหมชอบไหม
ชอบไหม ชอบไหม
เลย รูปร่างหน้าตา
อุ๊ยคือสวยแต่ว่าแพงแฮ่งถ่ายใกล้แฮ่งงามว่ะ อีหลีเดะบ่ได้ตั๋วเดะนี่
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the take.
พี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะครับ